ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผมพอดีว่าขับผ่านแล้วเราไป Chiang Rai เนาะแล้วก็ไปเที่ยวก็ไปหาราชรถ นะครับผม ไปดูราชรถของจังหวัด Chiang Rai ทีนี้ก็ ขับรถเล่นๆนะครับผมก็เลย นี่ก็เป็นเส้นที่การประปาส่วนภูมิภาคเนาะก็ไปเส้นทางนี้ก็เป็นของศูนย์ราชการหมดเลยก็เราจะเห็นต้นไม้แบบเยอะมากแล้วแบบกล้วยไม้เยอะนะผมแล้วความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นี่ คือตรง มันมีกล้วยไม้มีอะไรเงี้ยเราไม่เคยเจออย่างงี้แล้วก็คือเป็นคน
ชื้นมาก
รักธรรมชาติเนาะประมาณนั้น
ชื้นจนแบบต้นไม้ขึ้นได้อะ
ก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศให้ชมกัน
แล้วเขามาแปะ นะ
นะครับผมก็
ไม่ใช่แต่หมายถึงว่ามันมีเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ขับรถแบบชิลๆนะครับผมแบบไม่มีอะไรนะผมก็
ต้นไม้ต่อให้มันแปะถ้าไม่ชื้นก็ตาย
<chuckles> มันก็ ในความธรรมดาธรรมดาก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเนาะ <chuckles> ก็มัน ช่วงที่จะเข้าสู่หน้าฝนเนาะมันก็จะมีความเขียวชอุ่มแล้วก็กล้วยไม้เยอะแล้วก็
อันนี้จะเป็นเส้นที่ ประปาเนาะการประปาใช่ไหม
เราจะเห็นมอสเห็นอะไรเงี้ยมันจะอยู่ขึ้นตาม
ราชการ
กิ่งไม้ต้นไม้เนาะเราก็จะให้ชมแบบชมบรรยากาศของ Chiang Rai ก็ลักษณะประมาณนี้แหละ นะครับผมประมาณแบบ ชอบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
ไร่สี
นะครับผมประมาณนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะผมแต่ว่า เรา
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด Chiang Rai
เห็นแล้วเราก็ชื่นใจเนาะประมาณนั้นก็ให้ดูบรรยากาศไปนะครับผมก็เป็น
ไปเส้นนี้ได้เลย
ต้นไม้สองข้างทางซึ่ง
ต้นไม้สวย
เราไม่เคยเจอแบบนี้คือต้นไม้แบบใหญ่มากคือเป็นต้นไม้หลายปีแล้วอะไม่รู้กี่ร้อยปีกี่พันปีเราก็ไม่รู้เนาะทีนี้เราก็มัน <tsk> คือทึ่งตรงคิดว่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่ของราชการนะต้นไม้ก็คงไม่เหลือนะผมก็คงไม่เหลืออันนี้ก็เหมือนกับ
นี่ใช่ไหมพี่
ทางหน่วยงานราชการเนาะก็เขาเรียกว่าดูแลรักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดไฮไลต์จุดๆหนึ่งแล้วกันซึ่ง
พอแล้วใช่ไหม ยังไม่สุด ยังไม่สุดเหรอ
เห็นแล้วก็แบบว้าวนะผมเพราะว่าเราไม่เคยเจออย่างงี้เราก็เห็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผมก็
เอา
ยังไงก็ฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะติดให้ติดตาม
ต้นไม้ เอาสุดแค่ไหน
คือไปเที่ยวตามวาระโอกาสเนาะก็ไม่ได้ feedback ว่าจะต้องไปไหนอะไรยังไงเพราะผมทำคลิปหลายรูปแบบก็ขอบพระคุณมากนะครับลาไปก่อนฝากข้อความฝากคลิปด้วยครับ